สวัสดีเพื่อนๆชาว Monster Battle 3D นะครับ วันนี้ผมจะมาทำการสุ่มระดับสูง 10 ครั้งนะครับ ก็ไม่เคยทำมาก่อนเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำนะครับ ผมก็จะมาทำการสุ่มนะครับ สุ่มระดับสูง 10 ครั้งเลยนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ ชึบ อันนี้รอบแรกนะครับ อันนี้ก็รอบ ถ้ามีเสียงอะไรก็ต้องขอประทานโทษด้วยนะครับ มึงให้ตัว โอ้ย ก็ยังดี ชิบหาย ไม่ได้อะไรเลย แต่ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ไปดูชิปกัน อยู่นี่ ชิปอยู่นี่ ก็มีชิปโอโออยู่นะ นี่ครับ มีอยู่ 20 อัน ก็อันนี้ก็โคตรพลาดเลยนะครับ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ และกดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ